เราติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการหรือว่าครม.สัญจรวันนี้ไปประชุมที่หอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ โดยสำหรับวาระการประชุมที่น่าสนใจสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในฐานะฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนจังหวัดกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง1นครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์จะรับทราบข้อเสนอของกลุ่มจังหวัดที่เสนอโครงการเพื่อพัฒนาพื้นที่ภาคอีสานใต้วงเงินรวมประมาณ500ล้านบาทนะครับแบ่งเป็นกลุ่มโครงการสำคัญที่มีความพร้อมและดำเนินการแล้วเสร็จภายใน1ปีของกลุ่มจังหวัดและรายจังหวัดรวม16โครงการวงเงินรวมกว่า249ล้านบาทและโครงการสำคัญที่เป็นความต้องการของภาคีการพัฒนาหรือกรอ.ซึ่งเป็นโครงการที่มาจากความต้องการของภาคเอกชนและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่รวม8โครงการวงเงินรวมกว่า247ล้านบาทเช่นโครงการปรับปรุงก่อสร้างถนนเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวสายทางเข้าเขื่อนลำแชะตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาโครงการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์โคราชเมืองศิลปะโครงการฟื้นฟูภูมิทัศน์วัฒนธรรมคูเมืองกำแพงเมืองเสริมความมั่นคงประตูเมืองด้านทิศเหนือหรือประตูผีอุทยานประวัติศาสตร์พิมายตำบลในเมืองอำเภอพิมายและโครงการเพิ่มศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวและพัฒนาแลนด์มาร์คจังหวัดชัยภูมิ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเสนอขออนุมัติในการดำเนินโครงการรายจ่ายลงทุนเพื่อใช้จ่ายเงินกู้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมโครงการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุข ขณะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอขอความเห็นชอบต่อร่างบันทึกความร่วมมือระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแห่งราชอาณาจักรไทยและกระทรวงสิ่งแวดล้อมแห่งประเทศญี่ปุ่นว่าด้วยความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมสำนักงบประมาณเสนอข้อเสนอร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 วงเงินรวม 122,000 ล้านบาท และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอรายงานความก้าวหน้าการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีพ.ศ. 2569 และผลการยื่นประมูลสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดนครราชสีมาพ.ศ. 2572 และโครงการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดนครราชสีมาพ.ศ. 2572 ครับ